สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลเน้นกับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 23 มิถุนายน 2568 นะครับ ยังคงมีเกมฟุตบอลลงสนามกันอย่างต่อเนื่อง ก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องบอลเน้นของเราไว้ด้วยนะครับ เราไปเริ่มกันที่ศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก เป็นเกมระหว่างซีแอตเทิลซาวเดอร์นะครับเจอกับ PSG ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ โดยเกมนี้แข่งขันเวลาตี 2นะครับ โดยซีแอตเทิลซาวเดอร์ลงเล่นไป 2 นัดแพ้ 2 นัดตกรอบเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนปารีสแซงต์แชร์กแมงแข่งขันไป 1 นัดนะครับ ชนะ 1 แพ้ 1 ไปดูผลงาน 5 เกมหลังสุดนะครับ ภาพรวมของซีแอตเทิลซาวเดอร์ต้องบอกว่า 5 เกมหลังสุดชนะเกมเดียวแล้วก็แพ้ 4 เกมติดต่อกัน ล่าสุดก็แพ้ให้กับแอตเลติโกมาดริดมา 3-1 นะครับ ส่วนฝั่งของ PSG ปารีสแซงต์แชร์กแมง 5 เกมหลังสุดชนะ 4 นัดแพ้ 1 นัดนะครับ เกมล่าสุดก็แพ้กับโบตาโฟโกมา 1-0 สถิติการเจอกันของทั้งคู่ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ ไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นซีแอตเทิลซาวเดอร์วันนี้จะขาดพออาริโอล่านะครับที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ส่วนที่เหลือก็อยู่กันครบไม่ว่าจะเป็นอัลเบิร์ตลุสนักไลอันเคนและก็ดาเนียลมูซอฟสกี้นะครับส่วนเปเชปารีสแซงต์แชร์กแมงก็จะยังคงไม่มีอุสมันเดเบเล่ที่สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ส่วนที่เหลือก็เป็นตัวหลักอย่างชอนเดเวสฟาเบียนลุยนะครับรวมไปถึงเดชิเดดูเอแล้วก็คาวิชาครัสเคเรียครับภาพรวมเกมนี้เปเชเหนือกว่าเยอะเลยนะครับเกมที่ผ่านมาแพ้โบตาโฟโกดังนั้นก็ต้องกลับมาเน้นเป็นพิเศษครับเพื่อเก็บชัยชนะให้ได้อีกครั้งแล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปให้ได้นะครับซึ่งภาพรวมเปเชเหนือกว่าแม้ว่าจะไม่มีอุสมานเดเบเล่ประกอบกับทางซีแอตเทิลซาวเดอร์ต้องบอกว่าเกมรับเนี่ยไม่เดียวซะเลยครับดังนั้นผมยังมองว่าวันนี้ปารีสแซงต์แชร์กแมงเก็บ3แต้มได้แล้วก็จะยิงอย่างน้อย2ประตูครับให้เลือกเชียร์ไปที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับส่วนคู่ต่อมาเป็นเกมระหว่างแอตเลติโกมาดริดเจอโบตาโฟโกแข่งขันเวลาตี 2เช่นเดียวกันนะครับแอตเลติโกมาดริดลงเล่นไป2นัดชนะ1แพ้1มี3แต้มส่วนโบตาโฟโกคว้าชัยชนะได้2เกมรวดเลยนะครับมี6แต้ม ส่วนผลงาน5เกมหลังสุดเนี่ย เป็นทางแอตเลติโกมาดริดนะครับที่ชนะไป3ครั้งเสมอ2ครั้งครับเกมล่าสุดก็เป็นทางตราหมีที่ชนะซีแอตเทิลซาวเดอร์ไป 3-1 ส่วนโบตาโฟโก5เกมหลังสุดชนะรวดครับเกมล่าสุดก็ชนะเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์กแมงมา1-0 ทั้งคู่เคยเจอกันมา1เกมนะครับเป็นแอตเลติโกมาดริดที่ชนะไป 4-2 ส่วนในเรื่องของตัวผู้เล่นนะครับแอตเลติโกมาดริดก็จะได้เคมองลองเล่กองหลังพุทธแบงกลับมานะครับส่วนที่เหลือก็เป็นตัวหลักอย่างบาโบบาริออสฮูเรียนอัลเลสรวมไปถึงอองตวนกิสมันส่วนโบตาโฟโกเนี่ยก็จะนำทัพมาโดย3ตัวรุกอย่างอาตูอีกอเคซุสรวมไปถึงเจฟเฟอร์สันซาวาริโนเหมือนเดิมนะครับ ส่วนตรงกลางก็มีพวกมาลอนเฟตัสคอยขับเคลื่อนเกมภาพรวมเกมนี้เป็นเกมที่สูสีนะครับแอตเลติโกมาดริดต้องการ3แต้มเพื่อการันตีการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแต่อย่างไรก็ตามนะครับฟอร์มในช่วงหลังของโบตาโฟโกยอดเยี่ยมมากๆทั้งเกมรับเกมรุกเกมนี้พวกเขาต้องการแค่1แต้มก็จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปดังนั้นผมมองว่าเกมรับของโบตาโฟโกในช่วงหลังก็ถือว่ายอดเยี่ยมอยู่นะครับแถมมีจังหวะสวนกลับเร็วที่น่ากลัวดังนั้น คิดว่าเกมนี้โบตาโฟโกน่าจะมีอย่างน้อย 1 แต้มด้วยการเสมอกับแอตเลติโกมาดริดให้เลือกเชียร์ไปที่โบตาโฟโกนะครับส่วนคู่สุดท้ายเป็นเกมระหว่างอินเตอร์ไมอามี่เจอพาเมลัสแข่งขันเวลา 8 นาฬิกาทั้ง 2 ทีมลงเล่นมา 2 นัดแล้วก็มี 4 แต้มเท่ากันนะครับไปดูผลงาน 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับไปเริ่มกันที่ฝั่งของอินเตอร์ไมอามี่5 เกมหลังสุดไม่แพ้ใครชนะ 3 แล้วก็เสมอ 2 นัดส่วนฝั่งของทางพาเมลัสนะครับ5 เกมหลังสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 เกมที่ผ่านมาก็เอาชนะอัลอาลีมา 2-0 นะครับโดยทั้ง 2 ทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนครับไปดูในเรื่องของตัวผู้เล่นฝั่งของอินเตอร์ไมอามี่ก็จะนำทัพมาโดยเลโอเนลเมสซี่แล้วก็หลุยส์ซัวเรสโดยมีเซโยบุสเกตนะครับคอยขับเคลื่อนเกมในแดนกลางส่วนฝั่งของพาเมลัสเนี่ยก็จะมีเอสเตวาลมาริซิโอรวมไปถึงวิกตอร์โรเก้นะครับคอยไล่ล่าตะข่ายร่วมกันนะครับทีนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกเกมที่สูสีนะครับอินเตอร์ไมอามี่ก็สามารถเก็บ 3 แต้มจากปอร์โต้ในเกมล่าสุดนะครับส่วนพาเมลัสฟอร์มในรายการนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมภาพรวมยังมองว่าพาเมลัสค่อนข้างที่ลงตัวกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเกมรับแล้วก็เกมรุกที่หลากหลายนะครับส่วนอินเตอร์ไมอามี่เนี่ยฝากความหวังไว้ที่เมสซี่ถ้าเมสซี่เล่นไม่ออกเนี่ยก็แย่เหมือนกันนะครับดังนั้นผมมองว่าภาพรวมทีมเวิร์คของพาเมลัสดีกว่าแล้วก็มีโอกาสสูงที่จะเก็บ 3 แต้มได้ครับวันนี้ให้เลือกเชียร์พาเมลัสจะเฉือนเอาชนะทาง อินเตอร์ไมอามี่ไปแบบสนุกครับ นี่เป็นข้อมูลฟุตบอลที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางของเราไว้ด้วยนะครับแล้วก็หากใครชอบข้อมูลฟุตบอลแบบนี้นะครับไปที่ลิงก์ตามที่แปะไว้ใต้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับคืนนี้ชมฟุตบอลให้สนุกเจอกันอีกครั้งพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ